Just stirring in my chili.
สวัสดีค่ะ What kind of food you have today?
We've got noodles.
Noodle soup นะคะ
Noodles with chicken noodles.
ก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ
And soup. Noodles and soup. Or soup and noodles.
อืมอันนี้ก็คือ สลัดไก่ค่ะอร่อยไหมคะ อุ้ย
Some noodles.
ของอ้ำของโปรดของคุณผู้ชายเลยก๋วยเตี๋ยวใจเย็นๆค่ะที่รักใจเย็นๆก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกค่ะ น้ำซุปเราก็ใช้โครงไก่ค่ะ
And also, got a couple of
แผ่นแป้งค่ะ เตรียมห่อ
So we'll quickly knock up a little.
แปะแปะไอ้ยะตึ๊ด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 เออดี
You like? Work this time.
โอ้ยเสียง <laughs> เสียงมันอื้อแตกเลย
Little sound, excuse fingers. One down there. And one down there. Just put a bit of salad on.
ผักของเราก็มีหอมแดง แครอทแล้วก็ผักกาดแก้วค่ะ นั่นพูดจุมาทางนี้
And then just a few little bits of onion.
ห่อไม่ได้นะคะ ถ้าใหญ่เกิน จริงจังมากสีหน้า
Right now, see if I can roll it up. Maybe too much salad. Maybe not. Get in.
โอเคลุยลุย
Not bad.
อืมโอเค
Good health.
โอ้อาปากใหญ่มากอืม You cannot turn over. เออ
It's good.
อืมเป็นผู้ชายที่ชอบก๋วยเตี๋ยวมาก You know ก๋วยเตี๋ยว in Thai, in Thai say ก๋วยเตี๋ยว
Good, yo.
อือฮึโอ้ยแซ่บ
It's good.
แซ่บ มาค่ะ ทานก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเครื่องไม่ครบนะคะ ก๋วยเตี๋ยวตามมีตามเกิดค่ะ สลัดไก่ม้วนค่ะ กินทั้งก๋วยเตี๋ยว กินทั้งสลัดไก่ม้วน อร่อยค่ะ แซ่บ